พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตฮีตฮอยวัฒนธรรมความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงคนเมืองเป็นอย่างไรติดตามกันหน่อยครับ
โอ้โฮ
เป็นเรื่องของพิธีกรรม
อันที่จาวบ้าน
ค่ะ
ความเชื่อนะคุณผู้ชมที่นี่คือตำบลแม่ตื่นฮะอยู่ในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
หรือการสืบชะตาหมู่บ้านคือฮีตฮอยประเพณีตางความเจื้ออย่างนึ่งของคนเมืองเฮา
นี่คือความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงและคนเมืองว่า
ทำขึ้นเพื่อสืบชะตาต่ออายุของคนในหมู่บ้านเฮืออายุมั่นขวัญยืนและมีความผาสุกในชีวิตสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาผ่อการสืบสานประเพณีของคนเมืองบ้านห้วยหล่อดูกตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเจียงใหม่นะครับ
ถ้าหากทำพิธีนี้แล้วนะ จะเป็นการต่ออายุหรือต่อชีวิตของหมู่บ้านและชาวบ้านให้ยืนยาวมีความสุขตลอดไป ต้องบอกว่าในการทำพิธีต้องมีการเตรียมสิ่งของเพื่อประกอบพิธีหลายอย่างเลยนะ
เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 17 ฮดมาจนถึงช่วงเจ๊าของวันที่ 18 เมษายนจาวบ้านเปิ้น
โดยทุกปีเนี่ยชาวบ้านจะมารวมตัวกันเพื่อทำ ตาเหลวเนี่ยนะครับแล้วก็เชือก
ค่ะ
ปากั๋นแป๋งตาแหลวและเชือกคล้อง
คล้องตาเหลวนะครับ
นี่อันนี้ตาแหลวตาแหลว
ตาแหลวจากหญ้าคา
ตาแหลวนะครับตาแหลวนะ
อา
สำหรับหญ้าคานั้นถือเป๋นพืชมงคลและพืชศักดิ์สิทธิ์อย่างนึ่งของคนเมืองเฮาในทุกๆปีจาวบ้านจะเอาหญ้าคาสดมาสานเป๋นเจื้อกยาวๆจาอี้เพื่อใจ๊แขวนตาแหลวในพิธีก๋านสืบชะตาหมู่บ้านหลังเทศกาลสงกรานต์โดยจาวบ้านเปิ้นมีความเจื้อว่าหญ้าคานั้นจะจ้วยป้องกั๋นอันตรายต่างๆในก๋านใจ๊ชีวิตประจ๋ำวันได้
ครับตาแหลวนะฮะเพื่อคล้องเชือกจากนั้นก็นำยาคาที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ายาคาเนี่ยเป็นพืชมงคลใช่ไหมช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งที่ไม่ดีจากนั้น 2 อย่างนี้ชาวบ้านก็ยังนำไม้ไผ่มาทำ สตวงใหญ่หรือ กระทงส่งเคราะห์ ซึ่งจะต้องจัดทำกันถึง 4 อันและมีการจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้อย่างเช่น
ในส่วนของตาแหลวนั้นศูนย์มรดกเมืองเทศบาลนครเจียงใหม่เปิ้นหื้อข้อมูลไว้ว่าตาแหลวเป๋นภาษาเหนือหมายถึงเหี่ยวคำว่าแล้วจาวบ้านยังจ้วยกั๋นเตรียมก๊อกเตรียมครัวข้าวของเซ่นไหว้ต่างๆตี้ต้องใจ๊ประกอบในพิธีกรรมอย่างที่หันอยู่นี้ก็จะเป๋นสตวงตี้จาวบ้านมาวาดเป๋นแท่งเตียนจาอี้นั้นจะต้องแป๋งสองแถวกั๋นอันนึ่งจะใจ๊เพื่อสืบชะตาแถมอันนึ่งจะเอาไว้ตี้ปากตางครับหลังจากตี้ก๋านเตรียมตั๋วครบ
เครื่องเซ่นไหว้และตกแต่งบริเวณพิธีพร้อมกันทำเทียนไข 2 เล่มเพื่อ ทำพิธีด้วยนะครับพิธีจะเริ่มด้วยการส่งเคราะห์ร้ายและเคราะห์ที่ไม่ดีเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปด้วยการส่งให้ครบ 4 ทิศของ หมู่บ้านจากนั้นเข้าสู่พิธีทางสงฆ์ครับสวดมนต์นั่งสมาธิ รับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็จะมีการทำน้ำมนต์ทำพิธีกรรมตาเหลวเนี่ยแล้วก็ เอากลับบ้านกันไปด้วยนะครับและต่อจากนั้นชาวบ้านจะพากันเดินทางไปรดน้ำดำหัว
ออกไปจากหมู่บ้าน
ก็คือ พ่อเจ้าสวรรณะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ก๋านส่งเคราะห์จาอี้นั้นเปิ้นจะต้องส่งหื้อครบสี่ทิศของหมู่บ้าน
รดน้ำดำหัวเสร็จแล้วชาวบ้านจะนำขนมนมเนยมาถวายมีการ
โดยเริ่มจากทิศตะวันออกบริเวณตี้ส่งสตวงนี้จะอยู่บริเวณแถวๆหัวสะพานเก่าฝั่งบ้านห้วยหล่อดูกต่อมาก็จะเป๋นก๋านส่งสตวงในทิศใต้
พรมน้ำอะไร พรมน้ำขมิ้น น้ำส้มป่อยไปรอบๆศาลาและจากนั้น นำ
ซึ่งจะส่งบริเวณก๋ายหมู่บ้านจนครบกู้ทิศแล้วเปิ้นก็จะเข้าสู่พิธีตางสงฆ์
สิ่งของต่างๆเนี่ย กลับมาไว้ที่บ้านนะ ชาวบ้านเนี่ยก็จะนำทรายเนี่ยเก็บมาจากพิธีมา
มีก๋านสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม
โปรยใส่
และกรวด
ค่ะ
รอบๆบ้าน
น้ำมนต์เพื่อความ
นี่คือสิ่งที่ต้องนำมาด้วย
อืม
คนในหมู่บ้าน
อ๋อ
โรยรอบบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
ร่วมใจ๋กั๋นรดน้ำ
ค่ะ
ครับแล้วแขวนตาแหลวนะครับไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดี
พระเจ้าสวรรณะซึ่งเป๋นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจ๋ำหมู่บ้านบ้านดูนั่นเอง
อืม
ออกไป
ออกไปออกไป
ครับ
หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีเหรอ
คุณน่ะออกไป
ไอ้ผมอยู่ได้ไหมแล้ว
อ๋อ
ส่วนฝ้ายจะนำมาผูกข้อมือกับคนในหมู่บ้าน
อืม
คราวนี้ก็
เสร็จ
ค่ะ
เสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วนะครับอารมณ์ผูกข้อไม้ข้อมือ
แล้วเปิ้นก็จะเอาก๊อกตี้ดำ ตี้มา คนละน้อยสองน้อยเพื่อเป๋น
อืม
เรียกขวัญอะไรเหมือนทางอีสานนั่นแหละ
สิริมงคลนั่นเอง
จ้ะ
ต้องขอขอบคุณภาพนี้และข้อมูลดีๆจาก TikTok ของ
ยังจะเสร็จแต่ก็ยังบ่เสร็จ เพราะหลังจากตี้ด
คุณที่ชื่อว่า SOMPOCH KHOT LO เลยนะครับ
เย่ก็จริงๆแล้วใน TikTok ของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องราววัฒนธรรมประเพณีนะที่น่าสนใจยังไงลองเข้าไปติดตามกันดูได้นะคะ
ครับ
คุณ SOMPOCH KHOT LO ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม